มาครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ Home Assistant นะครับ Home Assistant ของผมส่วนแรกส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ Chapter สอง ที่มาจากรอบที่แล้วนะครับ ก็จะพูดต่อกันไปเลย ก็หัวข้อของผมก็จะมีเกี่ยวกับ Picture Element นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อกล้องด้วย ONVIF แล้วก็การเชื่อมต่อ Sonoff แล้วก็คุมผ่าน Picture Element โดยจะมี เราจะเห็นเป็นพล็อตบ้านแปลนหนึ่งไปเลย เราก็จะรู้ว่าตัวของเอ่อ Picture Element เนี่ยมันสามารถควบคุมหรือ Control Sensor ต่างๆ ได้เดี๋ยวผมจะอธิบายในสไลด์ถัดไป แล้วก็การเชื่อมต่อด้วย อี เอส พี Home นะครับ อี เอส พี Home เนี่ยเราเราจะมี อี เอส พี Home ไว้ใช้ในการในกรณีที่เราอยากจะเขียนเป็น YAML หรือเขียนเป็นแบบโค้ดสั้นๆ ที่ไม่อยากจะต้องเอ่อที่อาจจะเป็นโปรเจกต์แบบเล็กๆ หรือเป็นโปรเจกต์แบบภายในบ้านโมดูลเล็กๆ เราอาจจะใช้เป็นตัว อี เอส พี Home แต่ในกรณีที่มีความ advance มากขึ้น หรือมีความเอ่อลึกทางแบบ technical หรือว่าอยากจะควบคุมผ่าน อี เอส พี สามสิบสอง หรือว่า อี เอส พี แปดสองหกหก ผมก็แนะนำว่าให้เขียนใน Arduino ไอ ดี อี ดีกว่า ก็จะสามารถ custom หรือว่าเขียนโค้ดได้มากกว่าตัว อี เอส พี Home เยอะเลยครับ ก็ไปลอง ถ้าพื้นฐานอยากจะฝึกแค่พื้นฐานก็ใช้ อี เอส พี Home ก่อนก็ได้ครับ หรือว่าจะอยากจะ Advanced เลยก็ Arduino ไอ ดี อี ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าลอง ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นของอการทำ Picture Element นะครับ ส่วนของ Picture Element ถ้าถามว่า Picture Element คืออะไรก็จะเป็นการสร้างแดชบอร์ดหรือว่าการแสดงข้อมูลของอุปกรณ์ภายในบ้านว่ามีเซ็นเซอร์นู้นเซ็นเซอร์นี้เซ็นเซอร์นั้นเราอยากจะ control หรือว่าอยากจะกด toggle แล้วทำให้ไฟติดดับภายใน Picture Element Picture Element เดียว หรือจะควบคุมเซ็นเซอร์ต่างๆว่า status เป็นยังไง ว่าสถานะของตัวหลอดไฟเป็นยังไง อาจจะกดปิดเปิดผ่านใน Picture Element ได้เลยอะไรประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพูดเกริ่นๆคร่าวๆ แล้วก็อาจจะแสดงวิธีทำเล็กๆน้อยๆให้ดู แต่หลักๆก็อาจจะพูดภายในสไลด์ เพราะว่าภายในสไลด์ได้ทำการสรุปมาเรียบร้อยแล้ว อาจจะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะ ก็ไปลองดูในสไลด์ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าต้องต้องใช้อะไรบ้าง อย่างแรกก็จะมี Photoshop ที่เราจะใช้ในการตกแต่งรูปต่างๆ ใน Picture Element ก็ในส่วนของการตกแต่งรูปต่างๆ เนี่ย ผมอาจจะใช้เป็น ทู ดี ก่อน แล้วอนาคตอาจจะทำเป็น ทรี ดี ให้ดูเป็นแบบ Picture Element อีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ทู ดี ด้วย Photoshop แล้วก็ทำการตกแต่งรูปอะไรให้เรียบร้อย ในส่วนนี้ผมก็จะไม่ได้ทำการแสดงวิธีการตกแต่งรูปให้ดูนะครับ ก็เราจะใช้เป็นรูปที่ผมตกแต่งมาเรียบร้อยแล้ว ก็ ถัดไปก็จะเป็น Advanced Scanner ในการสแกนว่า ในกรณีที่ว่า เรามีกล้องมาใช้ด้วยเนี่ย เราไม่รู้ว่า ไอ พี ของตัวกล้องมันจะต้องใช้ ไอ พี อะไร หรือว่าพอร์ตอะไร แล้วก็เลยจะต้องใช้ Advanced Scan ไอ พี Scanner มาช่วยในจุดๆนี้ครับ ก็จะมี Advanced Scanner มี Nmap ในการสแกนต่างๆ ระหว่าง ไอ พี และพอร์ต ถัดมาก็จะเป็นการ เอ่อ publish รูปต่างๆนะครับ เราจะใช้เป็นเว็บ อะไรก็ได้ที่สามารถ publish เป็นลิงก์รูป แต่วันนี้ผมจะใช้เป็นเว็บอีกเว็บหนึ่ง เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับ ก็รูปที่ผมบอกไปก็จะใช้ รูปในขนาด ห้าร้อยคูณหกร้อย หรือจะใช้รูปขนาดอื่นก็ได้ แต่ผมจะใช้รูปขนาดนี้เพราะว่า ภายในบ้านของผมมีประมาณนี้ก็เลย fix ไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยวผมขอเปิดเว็บไซต์ที่ทำการ publish รูปก่อนนะครับ ใช้เป็น search เลยก็ได้ครับ search ว่า image to link จากนั้นผมจะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด choose image เราอาจจะเอารูป นี่แหละ บ้านใช้เป็น test ไว้ก่อน แล้วก็ copy direct link เป็นลิงก์ตรงนะครับ ทำการเข้าไปที่ Home Assistant จากนั้นเพิ่มการ์ด ปึ๊บ นี่แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนรูป ก็รูปก็จะเปลี่ยนตามแล้วนะครับ ถัดไปเราไปดูสไลด์กันต่อ ตึ๊ด โอเค อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสแกนนะครับ ก็จะเป็นวิธีการสแกนว่า ผมได้ทำการเสียบกล้อง แล้วก็เสียบ เอ่อ accessory ต่างๆ ที่เกี่ยวกับกล้องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เราจะ เดี๋ยวผมจะทำการสแกนให้ดูก่อนนะครับ สักครู่ โอเค ผมจะ ในส่วนนี้ผมจะทำการปิด แมค address ไว้ก่อน แล้วลอง เราลองสแกนกันดูเลย อาจจะหน่วงๆหรือช้าๆนิดนึง รอสักครู่นะครับ ก็นี่นะครับ ก็เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีพอร์ต หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ ที่เป็นของตัวกล้อง เราก็จะเอาพอร์ตนี้มาใช้เลย โอเค ต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นการสแกนพอร์ตนะครับ ในกรณีที่เราจะใช้วิธีการสแกนพอร์ต เดี๋ยวผมเปิดตัว Nmap ก่อน โอเค สักครู่นะครับ จากนั้นเราทำการกดปุ่มสแกนเลย ปึ๊บ เอาตัว ไอ พี ที่เราได้เมื่อกี้มาเอามาวาง จากนั้นเราจะได้ตัวพอร์ตมา แล้วก็เอาพอร์ตนี้ไปใช้ได้เลยครับ โอเคครับ ไปขั้นตอนถัดไปกันเลย อ่าหรือไม่ขึ้น ก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของการเพิ่มการ์ดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดตัว Home ให้ดู ก็จะเป็นภาพรวมการเพิ่มการ์ดเรากดบันทึกไปก็จะเห็นว่าภาพรวมเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็น Picture Element ที่มีการเป็นรูปมาแล้วเรากด done เนี่ยแต่ในกรณีนี้ไม่ต้องกด done ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องแก้ไขตัวก่อน โอเค ก็กดเพิ่มการ์ดใหม่ก็ตามที่ผมทำ อันนี้ก็เป็นการเอาโค้ดมาใส่ว่าเราอยากจะเขียนโค้ดยังไง แต่ผมทำการเขียนโค้ดมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูโค้ดกัน อันนี้เป็นการเพิ่มกล้อง ไอ พี ก็เดี๋ยว งั้นเราทำการกดบันทึกไปก่อนเนาะ กด done ไปก่อน เดี๋ยวเรามาแก้ไขทีหลังโอเคนะครับ จากนั้นเราไปที่ส่วนของตัวตั้งค่า device service แล้วก็มาที่ add integration จากนั้นเราก็ทำการ set on ONVIF เราอาจจะเป็นกล้องอื่นก็ได้ แต่ในกรณีนี้ผมจะใช้ ONVIF นะครับ แล้วกด submit ต่างๆไปเลย ก็จะมีอยู่ในสไลด์เรียบร้อยแล้วปึ๊บ อันนี้แล้วในส่วนนี้ผมก็จะไม่ได้ทำการ setting ให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทำการ setting อีกทีหนึ่ง ก็ตัวเนี้ยก็จะใช้เป็น cam ศูนย์หนึ่ง ใช้เป็น ไอ พี นี้ แล้วก็มีมีพอร์ตนี้ แล้วก็มี username อันนี้ แล้วเมื่อทำการเสร็จทำการ setting เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด submit เนี่ยครับ แล้วก็จะมีกล้อง แล้วเรากดไปที่ entity จากนั้นเราทำการตั้งค่า ส่วนเนี้ยเราก็ไปดู เดี๋ยวผมจะพูดในสไลด์ไปก่อนนะครับ ก็ทำการ setting entity แล้วก็กด กดมาที่ตรงตัวของ ไอ พี lamp หรือว่า ไอ พี profile ศูนย์ศูนย์ นะครับ พอกดเข้ากดเข้าไป จากนั้นเราก็จะเห็นเป็นตัวกล้องมาเลย แล้วก็ทำการกดไป setting แล้วก็ทำการ copy copy entity ไอ ดี เก็บไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อไฟ เดี๋ยว ไปดูวิธีการทำกล้องกันก่อนไป ปึ๊บ กรณีนี้ผมอยากจะเพิ่มกล้องมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ทำการใส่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  อันนี้ผมยังไม่ทำการเพิ่มนะครับ เพราะว่ามีการเพิ่มไปแล้ว โอเคครับ จากนั้นเราก็มาที่ภาพรวม แล้วเราก็จะต้องทำการแก้ไขตัวนี้ แต่อันนี้ก็ อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งที่เราอยากจะควบคุมไฟนะครับ นี่เดี๋ยวผมได้ทำการเขียนโค้ดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าโค้ดมันคืออะไรบ้างเออส่วนนี้ก็จะเป็น type ของไอคอน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไอคอนที่เราใช้ แล้วก็ entity ที่เรากำหนดไว้ที่เราได้เมื่อกี้นี้ แล้วเราก็จะมีไฟหนึ่งไฟสองที่เราใช้ในการควบคุมต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์รูปภาพที่เราเป็น picture element เอามาใช้ได้เลยอะไรเงี้ยครับ ก็ทำการว่าทำการเขียนโค้ดแล้วเอาวางได้เลยครับ อาจจะ pause ไว้ก่อน โอเค เราเมื่อเราทำการเขียนเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ตัวไอคอนรูปแบบนี้มา เดี๋ยวผมจะทำการสักครู่นะครับทำการ copy โค้ดมาวางเลย จะได้ไม่เสียเวลาปึ๊บทำการ copy โค้ดสักครู่นะครับ โอเคปึ๊บ นี่เราก็จะได้กล้องมาแล้วตัวหนึ่ง ผมก็จะสาธิตเป็นกล้องตัวเดียวนะครับ โอเค เรียบร้อย กด done เราก็จะได้กล้องมาแล้ว แล้วเราก็จะใช้กล้องได้เลย นี่ ก็จะเห็นกล้องปึ๊บก็จะมีช่วงช่วงลงๆนิดนึง โอเค นี่เราก็จะเห็นกล้องแล้ว เราจะมาอธิบายตัว อี เอส พี สามสิบสอง กันต่อนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มไฟ แล้วก็อาจจะเพิ่มโค้ดไปนิดหน่อย เหมือนกันเลยทำเหมือนเดิม จากรอบที่แล้ว มันจะมี entity เนาะ แล้วก็จะมี image แล้วก็ทำการกับเขียนโค้ด แล้วก็วางได้เลยอ่ะฮะปึ๊บ นี่ก็จะได้ไฟมาหลอดหนึ่งละ แล้วเราลองควบคุมไฟดู ว่าไฟติดไฟดับหรือเปล่า เปิด อันนี้ก็จะ เดี๋ยวตอนนี้ไฟเปิดไฟปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มไปอีกอันหนึ่งนี่เราก็กำหนดไฟ entity อะไรให้เรียบร้อย เราจะได้วางได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วเราก็ตัดจัด style sheet เราอยากจะให้มันอยู่ฝั่งไหนก็ทำการจัดให้เรียบร้อยได้เลย เขียนเหมือน ซี ที เอส ปกติเลยครับ นี่แล้วเรากด done ได้ละ ปิดไฟ ปิดไฟ ตอนนี้ไฟในห้องปิดละ เราดูกล้องดิว่าไฟติดปะนี่ไฟในห้องก็ปิดเรียบร้อย กล้องก็จะกล้องก็จะเปลี่ยนสี โอเคครับ ถัดมาเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับตัว อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมขอทำการเปิดไฟก่อนตอนนี้ ปึ๊บ โอเค นี่เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ อ่าก็ในส่วนนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับตัวของวิธีการติดตั้ง อี เอส พี Home เอ่อภายใน Home Assistant นะครับ ก็ อี เอส พี Home เนี่ย เราจะใช้ในการเขียนเป็นรูปแบบของ YAML ในตัวของ YAML เนี่ยเราก็จะมีการ เอ่อเขียนที่แบบสั้นลงกว่าตัว Arduino ไอ ดี อี หรือภาษา C เล็กน้อย ในกรณีที่เราอยากจะทำโปรเจกต์เล็กๆภายในบ้าน หรือว่าเราอยากจะทำแบบ Control ตัว บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง หรือบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก หรือบอร์ด Pico นะครับ ตัว อี เอส พี Home ก็มีการ support อะไรให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะทำให้เขียนง่ายขึ้น แต่ถ้าในกรณีที่เราอยากจะลงลึกหรือลงในส่วนของ Advanced มากกว่าเดิมที่เป็นส่วนของฮาร์ดแวร์ต่างๆ ผมก็แนะนำเป็น Arduino ไอ ดี อี ที่ อ่ามันสามารถจะ adapt แล้วก็ลงความลง Advanced ได้มากกว่า อี เอส พี Home ในส่วนของการเขียนโค้ด ก็ยังแนะนำตัวส่วนของเอ่อ Arduino ไอ ดี อี มากกว่านะครับ ก็ในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นการเล่นภายในบ้านหรือว่า Control ภายในบ้านอะไรอย่างนี้ ก็แนะนำเป็น อี เอส พี Home ก็จะง่ายกว่า ก็ ในส่วนนี้ผมก็จะทำการทำ อี เอส พี สามสิบสอง เชื่อมกับตัว Raspberry Pi สี่ นะครับ ที่สามารถใช้โปรแกรม อี เอส พี เอ่อ อี เอส พี Home ในการควบคุมโค้ดของ อี เอส พี สามสิบสอง ได้ง่ายกว่า ง่ายกว่าตัวของ Arduino ไอ ดี อี ในกรณีที่อยากจะทำแบบ simple simple อะไรนะครับ ก็ไปกันเลย ก็อย่างแรกก็เราก็ทำการโหลด add-on ตามสไลด์ได้เลย add-on ที่ใช้ก็จะเป็น add-on อี เอส พี Home นะครับ ก็เข้าไปที่ add-on แล้วก็ add-on store จากนั้นไปที่ อี เอส พี Home ได้เลย เราก็จะ ใช้ ใช้เป็นตัว อี เอส พี Home นี่แหละ ในการเขียนโค้ดพื้นฐานเบส จากนั้นเราก็ทำการ install ให้เรียบร้อย พอ install เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็กด start ได้เลย ก็จะ run service ของตัว อี เอส พี Home ให้เลยครับ จากนั้นเราก็ทำการเช็ค log เมื่อขึ้น เมื่อทำการ success เนี่ย เราเห็นว่าเราเห็นว่า success to Home Assistant ก็คือว่ามันใช้ได้แล้ว ก็คือ ตัว อี เอส พี Home เริ่มใช้ได้เลย แล้วก็ทำการกด Open Web ยู ไอ มันก็จะเด้งมา หน้า หน้า หน้านี้ครับ สักครู่นะครับ นี่มันก็จะเด้งมาหน้านี้ให้เรียบร้อยเลย จากนั้นเราจะมาพูดเกี่ยวกับการต่อ circuit ก่อน เพราะว่าส่วนนี้เราจะต้องทำการต่อ circuit ให้เรียบร้อย ก็จะได้ไปเล่นกับส่วนของบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ว่าจะคุมนู่นนี่นั่นยังไง หรือว่ามันก็สามารถ publish หรือ subscribe ส่วนของ เอ็ม คิว ที ที ได้นะครับ เพราะว่ามันมีโค้ดหรือว่ามี อ่า library ต่างๆ อยู่ใน อี เอส พี Home เรียบร้อยแล้ว เราสามารถไปดูในลิงก์นี้ได้เลย ก็การเขียนของ อี เอส พี Home เนี่ย เราจะใช้เป็นขาที่เป็นขาของ จี พี ไอ โอ ในการ control มัน เราเอาไปวางไปเขียนภายในโค้ด แล้วเราก็จะสามารถ control ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีตัว Raspberry Pi มี ดี เอช ที หรือ เอ เอ็ม สองสามศูนย์สอง ที่เอาไว้เป็นเช็คค่าของความชื้นแล้วก็อุณหภูมิภายในห้อง แล้วก็เราอาจจะมี display ในการโชว์หน้าจอให้มันเห็นเป็น physical มากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็วิธีการต่อของตัว อี เอส พี สามสิบสอง เข้ากับ Raspberry Pi โดยในการต่อของผมเนี่ยก็จะมีการเสียบ ยู เอส บี อันนี้อาจจะไม่ได้เขียนไว้ อันนี้จะเป็น ยู เอส บี เสียบเข้าตัว Raspberry Pi ในการรันโค้ดเข้าไป ในในกรณีที่เราอยากจะเอาไปนอกสถานที่ก็ยังใช้เสียบ power bank ปกติได้เลย อย่างที่ทุกคนเข้าใจ ก็ทำการต่อเซนเซอร์อะไรให้เรียบร้อยเนาะ เซนเซอร์ ดี เอช ที ของผมก็จะมีการกำหนดขา เนี่ยเรารู้เลยว่าขาของตัวนี้ จี พี จี พี ไอ โอ สิบสี่ เราจะเชื่อมกับ เอส ดี เอ นะครับ แล้วก็ จี พี ไอ โอ ยี่สิบห้า แล้วก็จะเชื่อมกับ เอส ซี แอล ในการคุย คุยกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ S อะไรสักอย่างผมลืมชื่อละ ก็จะมีมันจะมีวิธี มันจะมีศัพท์เรียกของมันในการคอระหว่างขานี่แหละ ก็จอที่ผมใช้ก็จะเป็นจอนี้เนาะ ขนาดนี้ แล้วมันก็ต้องมีการกำหนดภายในโค้ดด้วย ก็จะต้องมีกำกำหนด address ต่างๆ ภายในโค้ด แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือการต่อขาตัวเนี้ย แล้วก็จะใช้เป็นขา จี พี ไอ โอ สิบเจ็ด เนาะ ต่อขา Data แล้วก็เข้าเข้ากับขา Data ก็มันจะส่งค่า ดี เอช ที เข้าตัวบอร์ด แล้วก็ก็จะประมวลผลแล้วก็ส่งส่งขึ้นจอ Display ขึ้นมา หรือกรณีที่อยากจะเห็นใน Display บนอ่า Home Assistant ก็จะเข้าตัวบอร์ดนี่แหละ แล้วก็จะเห็นหน้าบนแดชบอร์ดได้เลยอะไรเงี้ยครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของการพูดพื้นฐานว่าวิธีการ install หรือว่าวิธีการเริ่มเขียนโค้ดเนี่ยมันจะต้อง install ยังไง เนี่ยแล้วพอกด sidebar มาอย่างอย่างจากรอบที่แล้วใช่ไหมครับ <coughs> ขอไปครับ กด sidebar มาแล้วกด add device เมื่อกด add device เสร็จแล้วก็จะเด้ง add device อันนี้ add new device ขึ้นมา แล้วเรากด continue ไปเลย continue แล้วก็กด next ตั้งชื่อ แล้วก็กด next ถัดไปก็กดที่ อี เอส พี สามสิบสอง แล้วก็มันจะขึ้น congratulate ยินดีด้วยอะไรเงี้ยว่าเราเชื่อมกับ อี เอส พี สามสิบสอง ได้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ไปทำการ edit อะไรเรียบร้อยเลย ก็ process ก็จะเหมือนในสไลด์นี้เลยครับ และนี่ก็คือโค้ดที่เราทำการเขียนเรียบร้อยใน YAML ก็โค้ดก็ทำการเขียนคล้ายๆแบบของรอบที่แล้วได้เลยครับ ก็ภายในโค้ดก็จะมีตัว อี เอส พี Home แล้วก็มีบอร์ด แล้วก็มี framework มี log ที่สามารถเปิดใช้งาน log ได้อะไรเงี้ย และแล้วก็จะมี encrypt key อันนี้ผมขอปิดไว้ก่อนนะครับ ก็มันก็ใช้เป็นของตัวเอง แล้วก็ password อะไรอย่างนี้ แล้วเราก็จะมีตัว Wi-Fi ในการเชื่อมต่อต่างๆ มี hotspot อันนี้คือโค้ด โค้ด base syntax พื้นฐานเลยครับ โค้ดที่เขาจะให้มาก็จะเป็นโค้ดส่วนนี้ แล้วโค้ดที่เราเขียนเพิ่มเติมก็จะเป็นส่วนของเซนเซอร์ในการเชื่อมต่อตัวจอนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ตั้งชื่อ template แล้วก็ตั้งชื่อ temp อันนี้คล้ายๆประกาศตัวแปร แล้วก็อันนี้ประกาศตัวแปรให้ตัวนี้ แล้วก็ทำการเชื่อมขาเนี่ยประกาศขาครับ ที่ผมบอกไป แล้วอันนี้ก็ display อันนี้เป็นพิมพ์ค่าแสดงผลต่างๆ เข้า state อะไรอย่างนี้ ก็จากโค้ดก็จะมีประมาณนี้ครับ นี่ก็อันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่เราทำการเขียนขึ้นมา เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่เป็นตัวนี้ แสดงค่าอุณหภูมิว่า อันนี้คืออุณหภูมิใช้ได้แล้วก็จะมีstatus เป็นประมาณนี้ แล้วก็จอ แอล ซี ดี ที่มีผลลัพธ์ว่าใช้ได้ มันก็จะขึ้นเป็น log ประมาณนี้ครับ ก็แปลว่าตัวบอร์ดเราใช้ได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นการติดตั้งโค้ด Home Assistant ให้ขึ้นขึ้นไปอยู่หน้าแดชบอร์ดนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ add to dashboard แล้วมันก็จะมีแล้วเซนเซอร์ของเราก็จะขึ้นมาในลักษณะนี้ เราจะขึ้นบนแดชบอร์ดได้เลย อะไรประมาณนี้ครับ ก็จบเพียงแค่นี้ แล้วก็ไปดูหน้าตาของตัว Home Assist Assistant ว่า ESP ขึ้นไหม ก็สังเกตได้ว่า ESP ขึ้น แล้วเราก็จะไปดู ลองไปดูซิว่ามันขึ้นยังไง เห็นไหม แล้วก็จะเห็นเป็นกราฟเลยว่าอุณหภูมิมีการขึ้นการลงอะไรประมาณนี้ครับ Temperature อุณหภูมิต่ำอุณหภูมิสูง เราไปดูที่โค้ดได้ นี่เห็นไหมครับอันนี้ผมยังไม่ได้อัปเดต เดี๋ยวมันต้องไปกดอัปเดตต่อแล้วก็จะมีโค้ดนี้ในการเขียน หลักๆก็จะมีส่วนของนี้ แล้วก็อาจจะ publish ขึ้น เอ็ม คิว ที ที ได้ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ทำการ publish นะครับ โอเคครับ ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังครับ ขอบคุณครับ